ต่อไปนะครับจะมาสอน การนำธีมจาก ที่อื่นๆนะครับ มาอัปโหลดแล้วก็มาใช้กันนะครับ ขั้นแรกครับไปที่ fixvip dot com นะครับ slash forum นะครับ เลื่อนลงมาที่ธีมรูปแบบธีม กดเข้าไปที่ดาวน์โหลดธีมอื่นๆ คลิกเข้าไปดาวน์โหลดธีมอื่นๆ ก็จะมาอีกเว็บเว็บหนึ่งนะครับ ซึ่งเว็บนี้จะรวมธีมไว้เยอะแยะมากมาย อ่าเราก็เลือกดูนะครับ ผมก็จะมาเลือก ธีมที่มีชื่อว่านี่ครับ Facility Style นะครับ สองพันแปด อ่า คลิกเข้าไปที่รูปเลยครับ หลังจากนั้นจะมีให้ดาวน์โหลดนะครับ นี่ เป็นไฟล์ zip นะครับ คลิก ดาวน์โหลดลงมานะครับ แล้วเราก็ เข้ามาเอา นี่ครับ เอามาอันหนึ่งนะครับ เอามาไว้นะครับ ก็จะได้ zip นะครับ แต่ เราอย่าเพิ่งนำไปใช้นะครับ เพราะว่าเราต้องนำมาทำให้ใช้ได้กับ ภาษาไทยก่อนนะครับ ดับเบิลคลิกนะครับ คลาย zip ออกมานะครับ ลากออกมาก่อนนะครับ ลากออกมาปุ๊บ นี่ ลากออกมาแล้วนะครับ นี่ คลิกไปที่ Image นะครับ โฟลเดอร์ Image ครับ มันก็จะมี นี่ครับ English นะครับ แต่ยังไม่มีภาษาไทยนะครับ เราทำการนะครับ Ctrl C นะครับ แล้วก็ Ctrl V นะครับ นี่มันก็จะได้ อันหนึ่งออกมานะครับ ทำการเปลี่ยนชื่อนะครับ เป็น ทำการเปลี่ยนชื่อนะครับ เป็น T H A I ขีด U T F แปด นะครับ โอเคนะครับ ได้แล้วภาษาไทย แบ็กกลับนะครับ ตัวนี้นะครับ เอาไปไกลๆนะครับ ลบทิ้งเลยก็ได้ครับ ปึ๊บ นี่ นะครับ กด Ctrl A นะครับ แล้วก็คลิกขวานะครับ ทำการ add to archive นะครับ แล้วก็มาเลือกที่ zip นะครับ ปึ๊บ ปั๊บ นี่ เราก็จะได้ อันนี้ออกมานะครับ ก็ได้ตัวนี้ออกมานะครับ ให้เปลี่ยนชื่อนะครับ ห้ามเป็นชื่อภาษาภาษาไทยนะครับ ให้เป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ เอาเป็น เอ่อ เอาเป็นชื่อ ไทย ทีม โอเคนะครับ นี่ได้ตัวนี้แล้วครับ แล้วก็นำไปใช้งานนะครับ ไปที่เว็บของเราผู้ดูแล ปรับแต่งธีมและการวางรูปแบบ นี่ choose file นี่ได้ไทยธีมนะครับ ได้แล้วติดตั้ง ปิ้งปองนะครับ นี่มันชื่อว่า สองพันแปด นะครับ โอเค ไปเปลี่ยนธีมใช้กันเลยนะครับ ก่อนหน้านี้ผมเคยลงไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ นี่ได้แล้วครับ สวยงามมาก มาดูที่หน้าแรกกัน โอเคนะครับ ก็ลองนำไปใช้กันดูนะครับ ก็จะได้ธีมสวยงามมาใช้งานกันนะครับ